อ๋อมีหน้ามาด้วย
ช่วงหนึ่งแล้วนะครับกับเรานะครับหน้าม้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวให้รางวัลนะฮะนี่
อ่า และความสุขช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เมื่อวานยังอิ่มหนำสำราญใจไม่พอค่ะ
ครับ ใช่ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ย
ค่ะ
นอกจากความอร่อยแล้วต้องบรรยากาศดีและดนตรีเพราะ
ค่ะ โอ้โห
วันนี้เดี๋ยวสักครู่เราจะพบกับดนตรีสองแนว
อ่า
อ่า พบกับแนวลูกทุ่ง
อ่ะหนึ่งแนว
หนึ่งแนวและต่อด้วยแนวสากล
ค่ะ
อีกหนึ่งแนว
โอ้โห แม่เอาใจกันทุกคนเลย
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงอีกแล้วก็จะมีเรื่องของระบำนะครับระบำจีนเปลี่ยนหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้ว ไม่ไม่ไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังมีการแสดงชุดตรังสเก็ตบอร์ดจากเยาวชนของจังหวัดตรังด้วยนะคะ
ใช่ครับและตบท้ายการแสดงวันนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ น้องออฟ
ค่ะ
ดอกฟ้าอาสยามด้วยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะ
อาสยามค่ะ
พบนะครับออฟดอกฟ้าอาสยามเรามาพบท่านนี้ก่อนเลยครับ
ค่ะ อ่า
ผมเชื่อมั่นได้ว่าถ้าเป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ
ยังไงยังไงก็รู้จัก
ใช่ไหมคะ
ต้องรู้จักท่านนี้ฮะที่
ต้องได้ยินเสียงท่านทุกเช้า
ทุกเช้าไหนคุณบอกสิ
ค่ะ
ยังไงเปิดวิทยุมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสวัสดีครับผม
ไอ้ยะ
อ่า
ไอ้ยะ
<laughs> อย่าให้พูดเยอะกว่านี้
หวัดดีครับป้อมอ่านะครับคราวนี้เรามาเจอตัวจริงและเสียงจริงของท่านนี้เลยนะครับเพราะว่าท่านจะมอบ
<laughs> ค่ะ
ดนตรีเพราะๆในแนวลูกทุ่งนะครับเพื่อขับกล่อมทุกท่านในช่วงบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมอ่านะครับถือว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ถือว่าได้รับเกียรติมากนะคะ
ครับถือว่าตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจเขียวเสวยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมในงาน ยุทธจักรความอร่อยวันนี้ครับ โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานแดนไกล ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนดีๆแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ พ้นบนเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอมมัวเสกคาถามหาอะไร แฟนผมมีครักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอมมัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีแฟนใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ครับก็คารวะก็สวัสดีกับพี่น้องที่เคารพทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ วันนี้ตรังยุทธจักรความอร่อยครับเป็นวันที่เซ่ก็งานแล้วครับพี่น้องวันนี้มากกว่าทุกๆวันนะแต่ผมเห็นครับเรียกว่าในบอดี้มาครั้งหนึ่งแล้วครับพี่น้องต้องการที่จะมานำเสนอ เรื่องของเสียงเพลงกับเมืองตรังสวรรค์แดนใต้ครับนะเพลงที่มีความตั้งใจ ผมแต่งขึ้นมาครับแล้วก็ได้ดนตรีจากอาจารย์มู่กิติศักดิ์ไส้นำทิพย์ครับคนที่ทำดนตรี มือหนึ่งระดับประเทศนะครับนะก็ทำดนตรีให้นักร้องลูกทุ่งมามากมายผมบอกว่าอาจารย์ผมอยากทำเพลงให้จังหวัดตรัง อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการนำสิ่งดีๆอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตรังบ้านเราเนี่ยมาบรรจุไว้ในเพลงอาจารย์บอกว่าส่งเนื้อรองรองสดมาเลยแล้วเดี๋ยวทำดนตรีให้ครับปรากฏว่าทำดนตรีเสร็จแล้วพี่น้องเพิ่งเอ่อเปิดฟังกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมากับทาง YouTube กับพี่น้องก็สามารถฟังได้ครับส่วนหนึ่งเราเป็น เอ่อหนึ่งของความเป็นตรังพี่น้องครับธันวาคมนี้เราก็เริ่มเปิดโดยกิจกรรมสามอย่าง ตรังยุทธจักรความอร่อยครับ จังหวัดตรังโอการค้าจังหวัดตรังอบจ เทศบาล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับนะแล้วก็หลากหลายพี่น้องกับเตรวมกันจัดงานนี้ขึ้นมาแต่ว่าหอการค้าก็วันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคนนุ่มคนเศร้าวัยอีซี่นี่นะครับหอการค้านุ่มๆก็นี่นะครับแล้วก็รุ่นเก่าๆผีๆก็กับนะร้านค้าผู้ประกอบการได้มาออกร้านกันยังคึกคักวันนี้รถจอดเต็มไปถึงอนุสาวรีย์พี่น้องไม่มีที่จอดกับนะก็พี่น้องให้ความสนใจกันมากเอาละนะครับฐานที่หนังทานอาหารก็ได้มีความสุขนะครับเราผ่านความเครียดจากโควิดกันมาพอสมควรแต่วันนี้เราคลายแต่คลายแบบต้องระมัดระวังกันเช่นเดิมนะครับผมนำเพลงเมืองตรังสวรรค์แดนใต้กับรวมความเป็นตรังไว้แม้จะรวมไม่หมดพี่น้องแต่ว่ารวมไว้ได้พอสมควรว่าตรังเรามันมีอะไรมั่งแต่น่าภาคภูมิใจ อยู่ในเพลงนี้พี่น้องเรามารวมภูมิใจด้วยกันครับ พี่น้องได้ยินในหัวเจ้าชาวข้าวโกปีกันทุกวันแล้ว แดนดินถิ่นตรังเหมือนดังมีมนต์ผู้คนใจกว้างติ่มซำหมูย่างเหลืองชื่อลือชา เมืองงามแดนใต้ ฝันไฟนำพา นางนา จะมายนยิน สารประเพณีที่ดีเด่นดังตรังนี้สง่าเมืองยางพาราสาวงามชมชิน จากพระไว้พระจันทร์ลือลั่นกินเจตุดจีนอาศัยทำกินเกษตรพอเพียง แหล่งกิน แหล่งพักมากบริการนักเที่ยวแวะทานทุกวันไม่ เกี่ยง หาดทรายสวยใส ก็แก่งน้ำตกรายเรียงเมืองมีชื่อเสียงแห่งปันนา มัน มาเที่ยวเมืองตรังที่ปังกว่าเดิมลานมนต์เสน่ห์เขาป่านาเลสนุกสุขสันต์ ฝูงพยูนน่าชม เที่ยวงานลูกลมด้วยกันคิดถึงทุกวันเมืองอากาศดี ครับเพราะตรังมีดีพี่น้องตรังมีเสน่ห์ครับ เราต้องช่วยกัน แหล่งกินแหล่งพักมากบริการนัดเที่ยวแวะทานทุกวันไม่ เกี่ยง หาดทรายสวยใส ก็แก่งน้ำตกรายเรียงเมืองมีชื่อเสียงฝั่งอันดามัน มาเที่ยวเมืองตรังที่ปังกว่าเดิมลานมนต์เสน่ห์เขาป่านาเลสนุกสุขสันต์ ฝูงพยูนน่าชมเที่ยวงานลูกลมด้วยกันคิดถึงทุกวันเมืองอากาศดี ครับพี่น้องครับเพลงนี้ตั้งใจแต่งขอบคุณหมากับนะพี่น้องเทเสียงปรบมือกองฐานคือเป็นการรวม รักความเป็นตรังกับตรังเรามีดีตรังเรามีเสน่ห์มากมายครับแล้วก็ไล่ไล่คนมีจุดหมายมีการปักหมุดไว้มาจังหวัดตรังกับเมื่อคลายเบอร์ใด นะครับนี่คือการเริ่มคลายนะครับตามมาตรการก็คืองานอาหารของเรานี่ครับตรังยุทธจักรความอร่อยนะครับหมูย่างหนูค้นกันมาเป็นแถวพี่น้องครับนะค้นกันมาเรื่อยๆเพราะพี่น้องสนใจมาซื้อกันแล้วก็อาหารอื่นๆที่มีความหลากหลายตลอดทางโอท็อปสินค้าดีไม่ใช่เฉพาะสินค้าตรังเราเครือข่ายการขายสินค้าก็มาได้มีโอกาสมีงานมีเวทีมีบูธได้ขายกันพี่น้องก็ได้เออจากหนังเครียดอยู่ที่บ้านปีสองปีแล้วก็เนี้ยครับเพิ่งได้มีโอกาสมาตรงเนี้ยครับนะได้กินอาหารกับผมเออ <laughs> นี่วิ่งกันใช่ไหมตัวเดียวครับ ครับ โอ้ครับผมครับผมขอบคุณมากพี่น้องครับเนี่ยครับไล่ไล่ฐานแล้วก็โดยเฉพาะฐานผู้นำนะถั่วแทนของพวกเราเนี่ยครับก็มาเล่มาชมงานพี่น้องครับนี่ตอนนี้ที่ยันตาข้าวนี่มันว่า น้ำปลาไล่ลากที่ปรุงเคเนี่ยพลังใจไปช่วยกันมากนี่คือความเป็นตรังวันนี้เราไอ้ไรที่เป็นตรังพี่น้องครับนี่พวกผมก็ตั้งศูนย์รับช่วยเหลือนะครับแต่ผมก็มีผู้บริจาคมาตอนนี้ประมาณหกหมื่นแล้วนะครับต่อเช้าจะจัดสื่อของ ไปช่วยพี่น้องชาวโปร่งเคกับพี่น้องนี่คือไอ้ไรก็แล้วแต่เมื่อเราบอกว่าเราจะช่วยคนตรังก็จะช่วยกันทันที ขอบคุณท่านโซโซสุนัชชาโลสถาพรพิพิธฐานมาเยี่ยมชมในงานด้วยเรื่องว่านะครับแล้วก็ฐาน ประทับใจเพลงนี้ด้วยเรื่องว่า เหล็กเดียวขอบคุณตัวแทนนะครับที่มาบอกว่าให้เขี้ยวเสวย ร้องเพลงนี้อีกเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วฐานมีรางวัลให้เรื่องว่านะครับ ร้องเผื่อให้พี่น้องได้ฟังฟังไล่ไล่หนกับพี่น้องเพลงนี้กับไปฟังใน YouTube ติดตามใน YouTube ดีเจเขียวเสวย Channel ได้ไปกดไลค์กดติดตามได้กดแชร์ได้ครับนะผมร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ต่อเดียวทางวงดนตรีน้องๆก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วครับนะกับพี่น้องจะได้เพลิดเพลินในงานนี้ด้วยนะครับร้องให้กับทุกฐานร้องให้กับคนตรังร้องให้กับทุกคนที่เชิญชวนให้เขามาตรังกันมากๆพี่น้องเศรษฐกิจเราจะได้เฟื่องฟูแล้วก็พิเศษกับท่านโซโซสุนัชชาโลสถาพรพิพิธด้วยครับ เมืองตรังสวรรค์แดนใต้กับพี่น้องเพลงนี้เฉอนะครับ เขี้ยวเสวยแต่งเองกับ อ้าวอีกเถียวนึงพี่น้องครับเดี๋ยวผมก็มาแจมเล็กๆน้อยๆครับต่อเดี๋ยวพบกับกิจกรรมบนเวทีอื่นๆนะครับ แดนดินถิ่นตรังเหมือนดังมีมนต์ผู้คนใจกว้างติ่มซำหมูย่างเหลืองชื่อลือชา เมืองงามแดนใต้ ฝันไฟนำพาใจร้องเรียกหาให้มายนยิน สารประเพณีที่ดีเด่นดังหลังนี้สง่าเมืองยางพาราสาวงามชมชิน ชักพระไว้พระจันทร์ลือลั่นกินเจตุดจีนอาศัยทำกินเกษตรพอเพียง แหล่งกิน แหล่งพักมากบริการ นัดเที่ยวแวะทานทุกวันไม่ เกี่ยง หาดทรายสวยใส ก็แก่งน้ำตกรายเรียงเมืองมีชื่อเสียงฝั่งอันดามัน มาเที่ยวเมืองตรังที่ปังกว่าเดิมล้านมนต์เสน่ห์เขาป่านาเลสนุกสุขสันต์ ฝูงพยูนน่าชม เที่ยวงานลูกลมด้วยกันคิดถึงทุกวันเมืองอากาศดี ขอบคุณฐานโซโซ่กับมาวิ่งทั้งมาราธอนครับ ทั้งมาราธอน ฟันรันนี่ปล่อยตัวหนึ่งถุมครับ แล้วก็มีนี้นี่ปล่อยตัว เซ่ถุมนะครับคืนนี้ครับ แหล่งกินแหล่งพักมากบริการนักเที่ยวแวะทานทุกวันไม่ เกี่ยง หาดทรายสวยใส ก็แก่งน้ำตกรายเรียงเมืองมีชื่อเสียงฝั่งอันดามัน มาเที่ยวเมืองตรังที่ปังกว่าเดิมล้านมนต์เสน่ห์เขาป่านาเลสนุกสุขสันต์ ฝูงพยูนน่าชม เที่ยวงานลูกลมด้วยกันคิดถึงทุกวันเมืองอากาศดี ครับพี่น้องครับต้องขอบคุณมากๆต่อเช้ายังมีงานอีกวันหนึ่งเลยนะครับให้พี่น้องได้ความสุขกับ งานวันนี้คืนนี้และก็ต่อเช้าด้วยขอบคุณน้องเวฟคิวดังนะครับนาที่ประสานงานให้กับพี่เขี้ยวเสมอครับ ขอบคุณ น้องแนนและก็น้องเต็งด้วยกับพิธีกรล่อช่วยช่องฐานครับช่วงนี้พบกับพิธีกรพิธีกรต่อไปนะครับเขี้ยวเสวยลาแก่นี้สวัสดีครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับดีเจเขียวเสวยกันครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นดีเจมากความสามารถนะครับเสียงเพราะ ทั้งการเป็นดีเจและเสียงเพราะกับการร้องเพลงนะครับ
ค่ะ
และเราเพิ่งทราบเองว่าวันนี้มีท่านสสนะครับสุนัชาโรจน์สถาพรพิพิธมาด้วยนะครับในคราวนี้นะครับถือว่าเป็นส
ค่ะ